สวัสดีครับนี่คือผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงลา
วันนี้เรามาเจอ เจ้าของม้าแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยไม่ใช่เจ้าของดิ คนดูแลคนดูแล
มือหนึ่ง มือหนึ่งของพ่อ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องโปโล ไฮโซนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาเจ้าลานะครับไปปล่อย ปล่อยแปลงไหนเนี่ยนะปล่อยแปลงน้ำท่วมคือเก่านะบอ เสียงเอียงเนาะ โอ้ เสียงเขาเป่า คอก เป่าขี้ไม้ ก่อนจะไปปล่อยแปลงก็ต้องทำความสะอาดก่อนนี่นี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้นี่
ทำไม่ได้
โอ้ลาเนี่ยน่ารักเนาะ เปลืองไหม อาหารนี่เปลืองไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่
อ๋อ พวกหญ้าพวกอาหารไม่น่าจะเปลืองเนาะ
นิดเดียว ไม่ถึงไม่ถึง
เออ
ไม่ถึงตับอ่ะครึ่งประมาณครึ่งตับ
เหรอ
กินไม่เยอะ
อืม นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ ใช้สำหรับปัดแปลงมานะครับอันนี้เป็น ใช้ของ เป็นของเอ่อ ส่วนตัวเลยนะครับเนี่ยนะ ของ ของใครของมันนะครับเขาจะไม่ใช้รวมกันนะครับ อันนี้ก็มีชื่อของ ของม้าแต่ละตัวนะครับ ใน ที่เก็บนะครับ ก็จะมีพวก เอ่อ แปรงนะครับแล้วก็เป็นยาสำหรับ เอ่อเอาไว้พ่น ม้าที่เป็นแผลนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมีสเปรย์นะครับ โอ้ สาวมาจากไหนเนาะ นักศึกษาฝึกงานหรือเปล่าครับหรือว่ามาดูงาน เขาน่าจะมาดูงานนะครับ เป็นมหาลัยไหนเนี่ย โจ้
ครับผม สวัสดีครับ
ไปถามดิ
ครับ
มามาจากไหน
เออเดี๋ยวผมเข้าไปสัมภาษณ์ให้ครับ <laughs> ผมก็ไม่กล้าเหมือนกันแหละ
เขามาดูงานครับ
พี่ ได้
เอ้าจ้า เห็นสาวมาไหมน่ะ ขอ
มามาดูม้าครับเนี่ย
เดี๋ยวจะขอเบอร์ให้เอาอะ
นักศึกษาเรื่อยๆครับมาดูม้าโชว์จาก วี เอส นะครับ
<laughs> อันนี้เป่าตลอดเลยบ่จอน เป่าทุกเวลาเลยบ่ โอ้ มาดูงานนะครับ มาศึกษา หรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปถามจ่าทาก่อน จ่า ไปสัมภาษณ์หน่อยดิ
นี่สภาพโจ้นู่นน่ะจอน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 
ว่า มา มาจากมหาลัยไหน นะ
ถามดูดิพี่ พี่ไปถามดูเลยโจ้โจ้ ไปถามที่หัวมาจากไหนเนี่ย
<laughs> เอาเซ่ เป่าแล้วก็ยังกวาดอยู่บ่เฮ้ย เป่าไม่เสร็จบ่
เดี๋ยวมันเกินเดี๋ยวมันเกิน
โอ้ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานม้าสวยงามนะครับ
งานลั่นทุ่ง
อืม
งานลั่นทุ่งครับ งานหรือเรื่องชื่อหนึ่งงานสารพัดครับ ทีมงานไป
ม้าสวยงาม ม้าลากรถ ม้าเต้นระบำนะครับ ทีมงานนี้
ทำตามเป็นระบบไม่ได้ดูกันดูมันดูมันจะได้เข้าใจ
<laughs>
นี่คือการกวาดแบบที่ถูกวิธี นี่คือการกวาดพื้นแบบที่ถูกวิธีนะครับบอกไปว่า
ตัวนี้
นี่มา
ม้าแคระเป็นคอกม้าแคระอะไรเลยนะ
มาแพ้
โอ้เขาแบ่งครึ่งเลยเนาะ แม่กับลูก
แม่กับลูก
ไม่ให้อยู่ด้วยกัน อยู่คอกเดียวกัน
เดี๋ยว
แต่ห้าม ห้าม ไอ้นี่กันใช่ไหม
กัน
<laughs>
ตัวเมียหมดแน่
อ๋อตัวเมียหมดบ่เออ
นี่มันยังยังกินนมอยู่
แล้วทำไมต้องกั้นนะมันเป็นอะไร
อันนี้ยังกินนมอยู่
ยังกินนมอีก โตขนาดนี้ยังกินนมอีก
ใช่ยังยังกินนมอยู่
โอ้ กี่ขวบแล้วเนี่ยนะ
ไม่รู้เหมือนกันมาไม่ตัด
เออ ดูสิครับ โตโตกว่าแม่อีก ยังดูดนมแม่อยู่
ยังดูดอยู่
โอ้ นึกว่าแยกไม่ให้มัน featuring กัน ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูม้าเอ่อตาเพชรนะครับ ตัวนี้เพิ่งอาบน้ำ ทำไมอาบน้ำแต่เช้าจัง อยากให้สังเกตดูตานะครับ ตาเพชร นะครับ ม้าตัวนี้สวยนะครับ จะให้ดูใกล้ๆ เชื่องนะครับตัวนี้ ตาเหมือน เหมือนแบบ น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งที่น้ำแข็งใสนะครับ ใช่ไหม เหมือนเพชร ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับม้าแบบนี้นะ ส่วนน้อยนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วครับ ตอนนี้ก็ ทำคอกเสร็จแล้ว นะครับ นี่ เป็นม้า เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ จะห่มผ้าไว้ครับกันแมลง นะครับ เหมือนอยู่ในคุกเลยเนาะ <laughs> เหมือนอยู่ในห้องขังเลยอะ เอา คือเข้าคอกเหรอแห้งแล้วบ่ เจ้าตาเพชรเข้าคอกแล้ว มันแห้งหรือยังเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องโปโล ไฮโซนะครับ